สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สัปดาห์ใหม่อีกแล้วเนาะ หายไปวันสองวันนะคะ เจ็บคอ พูดไม่ออก <laughs> วันนี้กลับมาแล้วนะ กลับมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างวันนี้นะ ไม่ได้ถามมา2วันแล้วนะคะ รู้สึกยังไง มีอะไรจะบอกไหม มาดูกันเลยเนาะ เขาบอกว่าให้เขามีคุณได้ไหม ให้เวลาเขาหน่อยได้ไหม เขาไม่เคยรู้สึกแย่แบบนี้มาก่อนเลยนะ คุณเป็นคนทำให้หัวใจเขาพองโตนะคะ คุณเคยคิดถึงเขาบ้างไหมนะ ตอนนี้เขาเสพติดรูปร่างคุณมากเลยเขาว่างั้น อะไรอีก โอ้ คุณเป็นคนที่พิเศษที่สุดนะคะ อะไรอีกคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเจ็บปวดมากเลย คุณมีตัวเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเขาขอร้องให้คุณอยู่คุณยังจะทิ้งเขาไปหรือเปล่า โอ้ เขาขอเวลากว่านี้ได้ไหม เขาขอเวลานะคะ เขาอยากได้เวลา ขอเวลาหน่อยได้ไหมนะ มาดูอีก อันนี้เขาบอกว่า คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่นำความโชคดีมาให้เขาอะนะ ตั้งแต่เขาได้พบคุณอะ เขาเหมือนเขาได้เจออะไรหลายๆอย่างนะคะ เจออะไรดีๆหลายๆอย่างนะ บางครั้งนะ ที่เวลาเขายุ่งๆอยู่อะค่ะ มันก็แบบฉุกคิดขึ้นมาถึงแต่เรื่องของคุณอะนะคะ แบบหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นคุณประมาณนั้นเลย อันเนี้ยเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวยมากๆ สวยสุดๆเลยนะคะ นั่นแหละที่มันทำให้เขาแบบเหมือนเขาโดนนะจังงังไปเลย แล้วก็เขาก็กลัวที่จะทำอะไรแย่ๆนะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่นะที่เขารู้สึกแย่รู้สึกเศร้าขึ้นมานะคะ เขาก็จะดูรูปคุณนะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ไปเนี้ยที่เขาบอกว่าบางครั้งบางทีที่เขายุ่งๆอยู่อะค่ะ เขาก็คิดถึงคุณขึ้นมา พอหยุดแล้วมันก็คิดถึงคุณขึ้นมาทันที แล้วมันเหมือนแบบเขาได้เติมพลังอะ เหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเวลาที่เขาได้คิดถึงคุณ เขาบอกว่า หวังว่าคุณคงจะให้อภัยเขาสักวันหนึ่งนะ เขาบูลลี่ตัวเขาเองที่เขาลืมคุณไม่ได้ เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะคะ เขารู้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป เขารู้ว่าเขาทำให้เรื่องมันแย่ลงนะ เขาทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง อันนี้คือข้อความของเขาที่ส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาแบบนี้นะคะ ปกติเราจะมาทุกวันเนาะ แต่ช่วงนี้คือไม่ค่อยสบายก็จะหายไปบ้างนะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ